ในร่างกายคนเรามีข้อต่อถึง สามร้อยหกสิบ ข้อ ซึ่งเป็นข้อต่อที่สามารถงอ หมุน และเลื่อนไปมา แต่เมื่อเวลาผ่านไปข้อต่อเหล่านี้ก็เริ่มสึกหรอ แค่สหรัฐอเมริกาเพียงประเทศเดียว ก็มีผู้ที่ไปพบแพทย์ด้วยอาการปวดข้อ ถึงปีละ เก้าสิบเจ็ด ล้านคน โดยส่วนใหญ่จะปวดบริเวณหลัง คอ และเข่า ชาวอเมริกันหมดเงินไปกับการผ่าตัด เพื่อรักษาอาการปวดข้อ ถึงปีละกว่า สองแสนแปดหมื่น ล้านดอลลาร์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อต่อจะมีค่าใช้จ่ายโดยเฉลี่ยราว สี่หมื่น ดอลลาร์ต่อครั้ง ซึ่งมากพอที่คุณจะซื้อรถหรูได้คันหนึ่งเลยทีเดียว คนบางกลุ่มมีโอกาสเกิดปัญหาข้อต่อได้มากกว่าคนอื่น เนื่องจากปัจจัยทางด้านยีน น้ำหนักตัว ท่าทาง การทำงานบ้าน อาชีพ และเพศ ซึ่งในทางสถิติ ผู้หญิงมีโอกาสเกิดอาการปวดข้อได้มากกว่าผู้ชาย ถ้าเป็นเช่นนั้น คุณควรทำอย่างไร บรรเทาอาการปวดข้อด้วยการออกกำลังกายเบาๆ รับประทานยาแก้ปวด ฉีดยา หรือผ่าตัดถ้าจำเป็น ลดน้ำหนัก ประคบร้อน ประคบเย็น หรือใช้เครื่องช่วยเช่นอุปกรณ์พยุงหัวเข่า หรือแถบผ้ายืดพยุงการเคลื่อนไหวของข้อต่อ และดูแลสุขภาพของคุณด้วยผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เหมาะสม CollaFlex ซึ่งประกอบด้วยคอลลาเจน Type ทู เป็นประจำทุกวัน